เอาแบบนี้ จากคนติดลบสามสิบล้าน จากคนเปอร์เซ็นต์รอด สามเปอร์เซ็นต์ จากคนที่หมอไม่รับผ่ารอบสองแล้ว อีฉันแค่รู้เรื่องเบอร์มือถือตอนที่อีฉันไปเรียน NLP มีครูบาอาจารย์ไปเรียนในคลาสนี้เป็นคนที่ครูพูดปุ๊บรู้จักทั้งประเทศ ดังมากนะคะเขาก็ไปเรียนที่เดียวกันกับครูเลยเสียค่าเรียนหลักหมื่น เราถึงได้รู้ว่าเขาเรียนดูมือถือดูตัวเลขมือถือแล้วเขาก็ดังปังปุริเย่เย่เย่ออกโทรทัศน์ด้วยทุกคนดังมาก ทุกคนเชื่อไหม ดิฉันก็แบบว่าสนใจมากอ๋อสนใจอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว ศึกษาค่ะทุกคนศึกษาหาความรู้หาข้อมูลจริงไม่จริงดาลงดารา ที่คุณรู้แหละผู้ชายอ่ะเห็นไหมเขาก็ดูโทรส่งโทรศัพท์ เฮ้ยเราสนใจเว้ยแต่เราไม่เคยคิดว่าจะมาดูให้ใครหรอกเราสนใจเราอยากรู้ว่าจริงไม่จริง ไปศึกษาเรียนรู้ สวัสดีค่ะพี่นุชรีสวัสดีทุกคนเลยนะคะแล้วทุกคน หลังจากนั้น เอามาดูให้ตัวเอง เอามาเปลี่ยนให้ตัวเองไม่มีใครเปลี่ยนให้ครูนะคะบอกก่อนนะคะเออชนิตาถือศีลห้าอยู่นะจ๊ะอืมไม่มีสี่สามค่ะนะคะไม่ได้เลยเจ็ดวันนี้ต้องห้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะชนิตาเปลี่ยนเบอร์เองค่ะชนิตาเปลี่ยนชีวิตตัวเองค่ะนะคะโดยไม่พึ่งพาอะไรทั้งนั้นแค่ไปเรียนแค่ไปศึกษาแล้วชนิตาก็มาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้กับตัวเอง เบอร์ชนิตาลงท้ายด้วยเลขอะไรรู้ไหมคะอ่ะ อ่ะมีดาวมีเดือนมีดาเขียนมาสิว่าแม่เนี่ย เบอร์โทรศัพท์สี่ตัวท้ายลงท้ายด้วยอะไร นะคะ แล้วมาดูกันว่าจากวันนั้นถึงวันนี้อันนั้นตอนนั้นไม่ได้มูนะจ๊ะไม่ได้รู้เรื่องว่าอันนี้คือมูนะจ๊ะคิดว่าเป็นเรื่องของหมอดูคิดว่าเป็นเรื่องของการดูดวงไม่ได้รู้เลยว่าเรื่องหมอดูหมอดูดวงเนี่ยเกี่ยวกับมู นะคะ อีฉันก็ไม่ได้รู้เรื่องมูนะไม่ไม่ได้คิดด้วยว่าเรื่องการเปลี่ยนโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ศาสตร์พวกนี้เป็นมูไม่รู้จักไม่ไม่เชื่อมโยงกันไม่เป็น จนในที่สุดทุกคนเปลี่ยนมาบอกเลย บอกเลย ชีวิตเปลี่ยนทุกมิติ บอกเลยว่าอะไรอะไรอะไรเห็นไหมนี่โค้ชดาเขียนมาละทุกคน คุณไปดูเอาเองว่าเลขห้าเก้าแทนอะไรเลขห้าหกแทนอะไรแล้วห้ากับเก้าคืออะไรแล้วห้ากับหกคืออะไรพอมันผสานกันจับคู่มาทุกคนยังไงก็ฉุดไม่อยู่เรื่องการเงินยังไงก็ฉุดไม่อยู่เรื่องการงานยังไงชีวิตก็ฉุดไม่อยู่เรื่องนี้อยู่แล้วค่ะเพราะแล้วไม่ใช่อะไรนะการเงินการงานอย่างมีความสุขแล้วมั่นคงมั่นมั่นคงมั่งคั่ง สองคู่นี้ค่ะถ้าไปปิดตูดโทรศัพท์ของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นห้าหกหรือห้าเก้าทุกคนคะปิดประตูจนค่ะมีแต่เปิดประตูรวยอย่างเดียวมันเป็นตัวเลขแห่งทรัพย์นะคะเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่มิตรเข้าใจไหมคะหกบ่งบอกถึงความร่าเริงละลาปาจิงโกะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเลขหกเป็นเลขของอีฉันเองเลขสามเป็นเลขของบอสรวมกันเป็นเก้าเห็นไหมคะชีวิตเราสองคนจึงอยู่ในธรรมะชีวิตของเราสองคนต้องฟังธรรมะทุกวันสวดมนต์ทุกวันทุกคนคะเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนี้นะคะสวดจนถึงขั้นจิตสวดมนต์เองอีฉันยังไม่รู้ตัวเลยค่ะคืออยู่ดีๆจิตก็สวดมนต์ขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะอีฉันเคยสงสัยแบบนี้หลายรอบเหมือนกันนะคะมันเกิดอะไรขึ้นคือจิตสวดมนต์ขึ้นมาเองอะค่ะอ้าวจิตสวดมนต์อ้าวสวดเราก็รีบสวดตามอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอะค่ะครูเลขหกบอสเลขสามรวมกันเป็นเก้าแล้วเบอร์โทรศัพท์ครูอย่างที่บอกค่ะห้าเก้าห้าหกบอกถึงการมีทรัพย์สร้างความสุขสร้างผู้คนเลขเก้าบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบ่งบอกถึงความมูบ่งบอกถึงสิ่งลี้ลับสิ่งสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นคือเลขเก้าเลขเก้ามาอยู่กับเลขห้าเลขห้าคือเลขทรัพย์เลขเงินเพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีห้าเก้าเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อสิ่งลี้ลับสวดมนต์นั่งสมาธิเข้าวัดบ่อยๆทำบุญบ่อยๆบูชาพระกราบพระไหว้พระทำอะไรก็ได้ที่มูเกี่ยวกับสายบุญทุกคนคะเลขห้าคือเลขเงินเลขทรัพย์เพราะฉะนั้นห้ากับเก้ารวมกันต้องเชื่อต้องสวดมนต์ต้องทำสมาธิต้องฟังธรรมะต้องอยู่ในในในสูตรเนี้ยค่ะแล้วเงินทองจะหลั่งไหลมาแบบทุกทิศทุกทางไม่ขาดสายรับประกันว่าไม่มีคำว่าจนอย่างเงี้ยค่ะนะคะตามคำทำนายอีฉันเรียนมานะคะอีฉันเรียนมา